คลิปนี้พูดเกี่ยวกับ mini-teaser อันที่สองของ Home Sweet Home Open Beta สอง ว่ามีอะไรที่น่าสนใจ และจะวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมเชื่อมโยงความเป็นไปได้ของเนื้อเรื่อง mini-teaser ตัวที่สองจะเป็นการขยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายใน teaser แรก เริ่มไปทีละฉาก ฉากแรกจะเป็นฉากที่เจนเข้ามาหลบในตู้และมีผีเบลหันหน้ามามอง ฉากนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมจาก mini-teaser ตัวแรก ฉากถัดไปจะเป็นฉากที่ติมกับนิพาที่มาเจอนาเป้นอนสลบอยู่ ทั้งสองคนมีท่าทีตกใจเมื่อได้เห็น สถานการณ์นี้เป็นไปได้ว่าติมกับนิพามาเจอนาเป้ที่นอนสลบอยู่ โดยฉากจะมีความต่อเนื่องกันกับช่วงที่ติมดูดพลังงานที่เหมือนกับออร่าวิญญาณออกจากตัวนิพาและเผชิญหน้ากับนิลการ ถ้าเรียงสถานการณ์กันแล้ว นาเป้มาเจอนิลการก่อนและน่าจะโดนนิลการเล่นงานจนสลบไป จากนั้นติมกับนิพามาเจอนาเป้และตกใจกับสิ่งที่เห็น ต่อมานิลการก็ปรากฏตัว และติมจะดูดพลังงานออกจากตัวนิพาเพื่อเสริมให้กับตัวเองต่อสู้กับนิลการ ฉากต่อไปมีฮาร์ล็อกเกอร์ผลักเจนไปด้านหน้า กับฉากที่ฮาร์ล็อกเกอร์กระโดดลงมา และจะได้เห็นติมใช้มีดนวโลหะฟันไปด้านหน้า โดยฉากเหล่านั้นจะมีเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ฉากสุดท้ายจะได้เห็นฮาร์ล็อกเกอร์ใช้พลังอะไรบางอย่างเป็นออร่าสีม่วงระเบิดออกมาทำให้ติมกับนิพาได้รับผลกระทบไปด้วยในขณะนั้น ไม่แน่ใจว่าใช้เรียกปีศาจให้ออกมาหรือเปล่า พอมีฉากที่ต่อเนื่องกันอยู่ คือฉากที่ตัวละครฝั่งปีศาจยืนพร้อมหน้ากัน ซึ่งออร่าสีม่วงนี้เป็นพลังเดียวกันกับที่ปีศาจมอบให้กับฮาร์ล็อกเกอร์ นิลการ และเดอะลิกเกอร์ สังเกตได้ว่าตัวละครที่ได้รับพลังจากปีศาจมักจะมีออร่าสีม่วงติดตัวมาด้วย เรื่องเหตุการณ์ที่ติมได้เจอกับฮาร์ล็อกเกอร์ ฉากแรกฮาร์ล็อกเกอร์กระโดดลงมาดักติมกับนิพาเอาไว้ ต่อมาติมใช้พลังจากมีดนวโลหะโจมตีใส่ฮาร์ล็อกเกอร์ ต่อมาฮาร์ล็อกเกอร์ใช้พลังออร่าสีม่วงออกมา ไม่แน่ใจว่าใช้เพื่อการโจมตีติมกับนิพา หรือเรียกปีศาจให้ออกมา ถ้าเรียงฉากทั้งหมดว่าฉากไหนมาก่อนมาหลัง ว่าติมไปเจอกับนิลการก่อน และค่อยไปเจอกับฮาร์ล็อกเกอร์ ตรงนี้ยังไม่แน่ใจ เพราะข้อมูลยังไม่ชัดเจน ต้องรอ teaser ถัดไปหรือตัวเต็มออกมา อาจมีข้อมูลที่เพิ่มขึ้นสำหรับตัวอย่างวิดีโอ Home Sweet Home Open Beta สอง คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ